สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังลำพูนฟ้าใสชาแนลนะครับ วันนี้มาอยู่กับพี่บุญมีครับ บรรยากาศตอนเย็นๆครับ กลับมาจากเกี่ยวหญ้านะครับนี่ มาดูช้างครับ เหมือนว่าพี่บุญมีจะท้องอืดนะครับนี่ ตึงเป๊ะเลยครับนี่ ทุกวันไม่เคย อย่างนี้นะครับ ดูครับ ท้องอืดหรือเปล่าครับ แต่ก็กินหญ้าปกตินะครับถ่ายปกติครับ ทุกวันไม่ ขนาดนี้นะครับนี่ดูท้องครับ ท้องใหญ่มากเลยครับ สงสัยจะท้องอืดครับ ก็ต้องรอดูอาการต่อไปเรื่อยๆครับ แต่เขาก็ยังกินปกตินะครับ ต้องพาเขาออกเดินครับ ช้างไม่ค่อยได้เดินครับยืนกินอย่างเดียวครับ ท้องใหญ่มากครับวันนี้นี่ ทุกวันไม่ขนาดนี้ครับ แต่เขาก็ถ่ายปกติครับ ไม่ซึมไม่อะไรนะครับ สงสัยจะไม่ค่อยได้ออกเดินครับ ครับ ท้องใหญ่มากครับวันนี้นี่ ผิดปกติครับ ก็ให้กินไม่ค่อยเยอะนะครับ ท้องมันเริ่มเทิมเลยครับ ท้องอืดจริงๆนะครับนี่ ต้องรอดูว่าเขาถ่ายไหมครับ ดูน้องลำพูนครับ อันนี้หลักผูกตอนกลางวันนะครับยังไม่เอาพาเดินกลับบ้านครับเดี๋ยวไปผูกไว้ใกล้ๆบ้านนะครับ ตอนกลางวันมาผูกไว้ตรงนี้นะครับนี่ บรรยากาศก็ครึ้มๆนะครับฝนจะตกครับ อ่าเดี๋ยวพาไปดูคุณยายฟ้าใสนะครับ นี่คุณยาย โอ้คุณยายก็ท้องใหญ่เหมือนกันครับนี่ แต่อันนี้ไม่ได้อืดนะครับนี่ อ้วนครับ หาแต่ของกินอย่างเดียวครับ โอ้ท้องใหญ่ขนาดนี้ยังหิวอีกว่ายาย โอ้โห สงสัยหิวเดินตามใหญ่เลยครับ เดินตามเลยครับ อันนี้ไม่ได้อืดนะครับนี่อ้วนครับนี่ บนสูง นี่ครับนี่ หาคนครับอ้อนครับ หิวครับหิว กินเยอะเลยเดี๋ยวอืดดูท้องวะ แต่เขาก็ยังถ่ายปกติครับอันนี้ปกตินะครับนี่ โหเดินตามเลยครับ หิวครับหิว ดูหน้าดูแก้มครับไม่ยุบเลยครับเต็มเลยครับ ช้าง ปกติช้างรุ่นนี้ก็ หน้าเขาก็จะยุบจะอันนี้นะครับนี่อันนี้มีเนื้อเต็มนะครับโอ้โหหิวหิวหิว อ่อนเลยครับ อ่อนใหญ่เลยครับ ครับ ยายครับ หิวครับหิว อ่อนอยากกินนะครับนี่ อยากกินนะครับนี่ อยากกินครับ หิวหญ้าบอกว่ายาย เอ้า ให้เขากินเยอะก็กลัวเขาจะ อ้วนเกินนะครับ รับน้ำหนักไม่ไหวครับ ใครเห็นก็บอกว่าอ้วนเกินครับ แต่ก็ไม่ให้กินเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่เขาก็ยัง ครับวันหนึ่งก็ไม่ค่อยได้กินเยอะนะครับ เพราะว่า เขาอายุเยอะแล้วครับ กลัวเขาจะรับน้ำหนักตัวเองไม่ไหวครับ ยายนี่ ยังดูเหมือนอายุไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ รุ่นเดียวกันนี่เขาก็ นี่หมดแล้วนะครับ ที่ว่าเคยอยู่ด้วยกัน อายุเท่าๆกันนะครับ แต่คุณยายของเราก็ ฟันแกยังดีครับ กินทั้งวันครับ เป็นช้างที่เคี้ยวละเอียดครับ กินไปเรื่อยๆนะครับ คุณยายนี่จะกลัวช้างตัวผู้นะครับ ช้างงาครับ เพราะว่าแกเคยโดนทำร้ายนะครับ โดนไล่แทงครับ แต่ไม่โดนครับ เพราะว่าแกวิ่งเร็วครับ วิ่ง โดน ทำครับตอนนั้นครับ เมื่อหลายปีแล้วครับ ประมาณห้าหกปีที่แล้ว ตั้งแต่นั้นมาแกก็กลัวเลยครับ ครับเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าให้ฟังครับ ถ้าเห็นช้างตัวผู้นี่แก จะวิ่งเลยนะครับนี่ กลัวเลยครับ นี่ครับดูคุณยายกินหญ้าครับ สับปะรดต้นหนึ่งนี่ก็ประมาณ ห้านาทีสิบนาทีได้ครับนี่ใช้เวลาการกิน ยาย อร่อยไหมครับ ดูคุณยายนี่เผือกสวยมากครับนี่ หน้าเผือกเผือกนะครับแต่ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ หูก็จะเผือกนะครับ ท้องกลางเริ่มเทิ่มเลยครับ อันนี้ไม่ได้ท้องอืดนะครับ อ้วนครับ ยิ่งไม่ได้ทำงานนี่ยิ่ง อ้วนเลยครับ ถ้ายืนกินสบายมากครับ แต่คุณยายนี่ผมจะพาออกเดินทุกวันนะครับ เพราะว่าแกแก่แล้วก็ต้องพาออกเดินทุกวันด้วยครับ ยืดเส้นยืดสายครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ช่องพังลำพูนฟ้าใส Channel ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ